ไปพี่น้องเห็ดงานก็ว่าได้พักจักเทียว่าได้นั่งได้พี่น้องเดี๋ยวสิภาพไปเบิ่งว่าเป็นเท็ดงานหนึงเลยเป็นตา่าเมื่อยครักขึ้นยังหน่งพี่น้องไปไปเบิง่ง non 3 xuống không Hãy bây cho nè

ม,ม,ม่เห็นงานหรือมานอยดีหน่อยซุม่มเขาไม่ใจเห็นตะก,กาคุโอข้กัดเห็นงานกับว่าได้นางจากเดือรตีนองเฮ้ยเมยเมยเนี่ยบึงครับเบลีสุ่มเขามาบ้งุน โหดโหดมีมุมไปมุมมั่นเลยครับกุแนึงสบายครับสบายเนยี่ยเด็เดเหตุงานบรินงังได้